มาตามต่อ ฮานอยรอบดึก เอฟ ซี เฮา เอาจัด เอฟ ซี จัดวิ่งรูดโอเค ว่าหลาย ยังอยู่ประมาณเศร้าคลิป ท่านได้ลง เฮาก็เฮ็ดงานเนาะ นี่ก็เวลา เวลาสิบเอ็ดโมงได้บ้านเฮาก็สิบ่ายสามเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ เอา เอฟ ซี มานำกันเด้อ พยายามลงให้แล้วสิบ่โดนสิบ่ไปโดนเด้ หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีเด้อ ความไว สิลงหมดแต่บ่ไม่รู้เลย เอฟ ซี เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ เลขเด่นวิ่งรูดสุดยอดเซียนซาอุพาโชค